สวัสดีค่ะ วันนี้พออยู่พอกินอิ่มจะพามาดูถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมค่ะ อันนี้ลูกดกมากค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวหวานๆกรอบๆปลอดสารเคมีนะคะ ส่วนแตงกวา เฉาแล้วค่ะ เครือมันเฉาแล้วต้นมันเฉาแล้วเถามันเฉาแล้วเนื่องจากว่าปลูกนานค่ะ ได้กินไปหลายรอบแล้วนะคะ ส่วนถั่วฝักยาวกำลังออกค่ะ เต็มเลยค่ะ แต่ฝักยาวๆนะคะ เนี่ย ถั่วฝักยาวเนี่ยหวานกรอบนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ปลูกในกระถาง เหมือนที่นำเสนอไปคลิปก่อนๆนะคะ ปลูกในกระถางแล้วก็ รดน้ำพรวนดินให้น้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกในพื้นที่ที่เป็นซีเมนต์ เนื่องจากว่าพื้นที่เรามีจำกัดค่ะ เราก็จะได้กินถั่วฝักยาวอร่อยๆหวานๆกรอบๆอันนี้มาเกิดเพลี้ยนะคะ แต่ว่าโดยใช้วิธีการรูดออกค่ะ ใช้ รูดแล้วก็ล้างออกอันนี้ค่ะ ถั่วฝักยาวสวยมากค่ะ แต่ลูกยาวๆหวานๆกรอบๆเอามานำเสนอสั้นๆค่ะ ผลการผลิตผลิตผลจากการปลูกในกระถางบนพื้นซีเมนต์นะคะ พออยู่พอกินเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ